เราเจอผีน่ากลัวน่าขนลุกมาก ว้ายช่วยด้วยฉันไม่อยากเจอผี ไม่ไม่ไม่ฉันจะเอาไม้กางเขนมาตอนนี้แหละ ว้ายฉันช่วยด้วยไม่อยากเจอผี โอ้ยรอโมชิด้วยฉันก็เหมือนกันเนี่ย นักเรียนเกิดอะไรขึ้นอะ ผีค่ะ ผีมันบุกโรงเรียน คุณครูช่วยหน่อย อ้าวมีผีที่ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยอ่ะ อืม นี่ก็ตอนเที่ยงแล้วทำไมรีบไปพักเที่ยง พวกหนูพักเที่ยงกันเสร็จแล้วเนี่ย หนูสะดุดล้มกันเลอะเลอะล้มละเนระนาดหมดเลย เห็นไหมก็บอกแล้วว่าอย่าวิ่งบนตึก มันอันตรายมากเลยนะ มาเร็ว รีบมาเข้าสอน รีบมาสอน เอ้ยพูดผิดนะ เอ้ยรีบมาเข้าเรียนเร็ว โอเค ได้เลยนะ โอเค เริ่มบทเรียนกันเลย เวอยู่ไหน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  เสียงใครเรียกน่ะ อืมครูว่าน่าจะเป็นเสียงคนเรียก ไม่ใช่ค่ะครู หนูได้ยินเสียงกับหูเลยเพราะว่าเสียงมันสะท้อน ใช่เสียงมันต้องไปสะท้อนสิเสียงผีอะ ผีเผลอที่ไหน มันไม่มีเสียงสะท้อนอยู่ที่นี่จริงหรอก เวอยู่ไหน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 เวได้ยินไหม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  เวอยู่ไหน เวได้ยินไหม เรียกไม่เห็นจะขานรับนี่ อ่ะเห็นเวแถวนี้ไหมเวเบอร์ที่ไหน มันแอบโดดเรียนฮะมันแอบโดดเรียนวิชาครูอีกแล้วเหรอ แอบโดดเรียนวิชาครูแล้วเหรอคุณสเปิร์ม ครูเอลสแตนรีบไปดูดิมันจะโดดเรียนไปถึงไหนเหรอ นี่ทุกวันเลยนะครู เนี่ยเหรอครูสเปิร์มเวิร์กเนี่ยฉันรู้เลยว่ามันแอบโดดเรียนไปอะ ฮะมันโดดเรียนวิชาครูอีกแล้วเหรอเอ้ยยายเวกลับมาเดี๋ยวนี้นะ